Rama Channel ขับเคลื่อนสังคมไทยให้สุขภาพดี
สุดยอดนางแบบผิวด่างขาว วินนี่ ฮาโล เปลี่ยนจุดด้อยมาเป็นดาวเด่น สกู๊ปรายงานพิเศษ ยูโรจบ หนี้พนันไม่จบ
ก็จากเด็กเดินโพยอ่ะ จากเด็กเดินโพยกลายมาเป็นเจ้าของโต๊ะ แล้วก็กลายมาเป็นผู้เล่น
Big Story สร้างเสริมสุขภาพต่างวัฒนธรรมด้วยสมาธิ SKT Health Innovation กับระบบบริการโทรศัพท์วิดีโอสำหรับคนหูหนวก
สวัสดีคุณผู้ชมครับ พบกับรายการพบหมอรามาผมเต๋อรัตนันจันยาจิรวงศ์นะครับในช่วงเวลา 5 โมงเย็นแบบนี้ทาง Rama Channel ครับวันนี้กลับมาอัปเดตเรื่องราวสาระสุขภาพในเวลาเดิมนะครับเราอยู่กับอาจารย์แพทย์หญิงนุจรินทร์สุภกุลจากภาควิชารังสีวิทยาคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีครับอาจารย์นุจรินทร์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณเต๋อค่ะวันนี้เรามีเรื่องราวสุขภาพที่น่าสนใจมากมายนะคะอย่างที่เราได้เห็นตัวอย่างกันไปนะคะเดี๋ยวยังไงเรามาติดตามในช่วงของ
ครับ
Rama Update ได้เลยค่ะ
ครับ Rama Update ครับวันนี้ข่าวแรกของเรานะฮะน่าจะเห็นจากไฮไลท์กันไปนะครับจะมาแนะนำสุดยอดนางแบบนะครับซึ่งต้องบอกว่าอาจจะมีความผิดปกติในเรื่องของสีผิวนะครับก็คือมีอาการของผิวด่างขาวจากจุดด้อยของเธอตอนนี้กลับกลายมาเป็นจุดเด่นนะครับ
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะใช่
ปกติแล้วคนที่มีอาการของตัวโรคด่างขาวเนี่ยนะครับมักจะปกปิดหน้าตาและเนื้อตัวไม่ให้ใครเห็นนะครับเพราะอาจจะมีอาการอายแต่ว่าไม่ใช่เธอคนนี้วินนี่ฮาโรนะครับเป็นสาวสวยวัย 21 ปี สัญชาติแคนาเดียนนะครับกำลังเป็นนางแบบดาวรุ่งพุ่งแรงแล้วก็สร้างนิยามใหม่ให้กับคนที่คิดว่านางแบบเนี่ยนะครับจะต้องมีหน้าตานะครับหรือว่าสีผิวที่สมบูรณ์แบบไปซะหมดนะครับที่สำคัญวินนี่เนี่ยนะฮะมีชื่อจริงว่า Chanel Brown Young นะครับ Chantel Brown Young นี่โด่งดังมาจากการประกวดนางแบบในรายการ American Next Top Model นะครับนอกจากนี้ก็ยังมีงานเข้ามาไม่ขาดสายเลยตั้งแต่เดินแบบนะครับรวมไปถึงการขึ้นปกนิตยสารชั้นนำหลายคนเนี่ยถามเธอเยอะมากว่าทำไมถึงเลือกมาเป็นนางแบบเธอไปเอาความมั่นใจมาจากไหนทั้งที่ผิวของเธอเนี่ยก็มีการแสดงของอาการด่างขาวแบบนี้นะครับเธอก็บอกว่าทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ทัศนคติที่เธอมีต่อตัวเองนั่นก็คือไม่เคยคิดว่าตัวเองน่าเกลียดแต่คิดกับคิดนะฮะว่าตัวเองเนี่ยสวยและเธอก็เลือกที่จะฟังตัวเองมากกว่าไปฟังคนอื่นด้วย นี่ จริงๆต้องบอกว่างานเยอะมากนะฮะอาจารย์ทั้งเล่นมิวสิกวิดีโอไปเดินแบบในงานที่ถือว่าเป็นงานระดับโลกอย่าง
ใช่ค่ะ
Paris Fashion Week นี่ก็ผ่านมาเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าคราวนี้ต้องมาทำความรู้จักกันสักนิดหนึ่งสำหรับเรื่องราวของโรคด่างขาวครับอาจารย์ว่ามันคือโรคอะไรฮะ
ใช่ ค่ะ ค่ะโรคด่างขาวเนี่ยนะคะคือตรงตัวเลยอะคะคือเป็นโรคที่มีความผิดปกตินะคะของเม็ดสี
ครับ ครับ
นะคะที่สร้างให้เกิดสีผิวที่ผิวหนังอะค่ะ
อืมครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งก็คือสิ่งที่เราเห็นก็คือเป็นสีผิวที่ผิดปกติอาจจะเป็นจุดๆเป็นดวงๆตามผิวหนังค่ะ
ครับ ครับซึ่งจริงๆแล้วลักษณะของโรคด่างขาวเนี่ยเป็นได้ทุกชาติพันธุ์ไม่ว่าคุณจะเป็นผิวเหลืองผิวขาวหรือว่าผิวสี
ใช่ค่ะ โดยอัตราการเกิดเนี่ยนะคะประมาณ 0.5 ถึง 2% นะคะในประชากรทั่วโลกเลยค่ะ ก็คือเจอได้เดินมา
อ๋อครับ
100 คนเนี่ยมี 1 คนที่เราจะเจอได้ว่าอาจจะมีสีผิวผิดปกตินะคะ
อืม ครับ ครับครับ
โดยที่ลักษณะการเกิดเนี่ยตำแหน่งที่มันจะเกิดบ่อยๆเนี่ยคือบริเวณใบหน้าบริเวณข้อพับ
ไม่ ครับ
นะคะ บางส่วนอาจจะเห็นในเยื่อบุช่องปากนะคะ ในบริเวณม่านตานะคะ
อืมครับ
หรือว่าในอวัยวะ ในจุดซ่อนเร้นก็คืออาจจะเจอได้เหมือนกัน
ครับ
นะคะ
อาจารย์พูดถึง เรื่องของสาเหตุกันสักนิดหนึ่งก่อนที่เราจะพูดถึงลักษณะอาการต่อเนี่ยนะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วจะเห็นว่าจะมีผู้ที่เป็นโรคด่างขาวตั้งแต่กำเนิดส่วนหนึ่งแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยเพิ่งมาพัฒนาหรือว่ามีตัวโรคในช่วงที่อาจจะมีอายุเยอะขึ้นหน่อยแต่ว่าก่อนอื่นสาเหตุฮะอาจารย์ด่างขาวนี่มีสาเหตุมาจากอะไรครับ
ค่ะ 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 สาเหตุต้องบอกเลยว่าเรายังไม่ทราบ
อืมครับ
ยังบอกไม่ได้นะคะสาเหตุมีเยอะแยะมากมายเลยค่ะอันแรกก็บอกว่าอาจจะเกิดจากภูมิต้านทานของตัวเองที่ไม่ค่อยดีแล้วก็เกิดไปทำลาย เซลล์เม็ดสีที่ใช้สร้างสีผิวนะคะทำให้อาจจะทำงานได้ไม่ดีทำงานได้น้อยเกินไปหรือว่าทำงานได้ไม่เต็มที่นะคะหรืออาจจะเกิดจากโรคบางอย่างซึ่งทำให้เซลล์เม็ดสีเนี่ยที่เราเรียกว่าเมลานินเนี่ย
ครับ ครับ
ทำงานได้น้อยลงก็ได้เพราะฉะนั้นถามว่าสาเหตุคืออะไร
อ๋อ
100% เนี่ยเรายังบอกไม่ได้เลย
อืมครับอาจารย์แล้วอย่างในกรณีที่มีการมาพบลักษณะของตัวโรคในช่วงที่สูงวัยมากขึ้นอันนี้เราก็ไปพูดถึงเรื่องของภูมิคุ้มกันอะไรแบบนี้เหรออาจารย์หรือยังไงครับ
ค่ะ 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 คือสาเหตุเนี่ยยังบอกไม่ได้แน่ชัดเลยว่าเอ๊ะอายุน้อยจะเกิดจากอะไรหรืออายุมากจะเกิดจากอะไร
ครับ คือทั้งสองรูปแบบไม่ว่าคุณจะเป็นมาแต่กำเนิดหรือว่าเพิ่งมาพัฒนาแล้วก็เป็นในตอนที่มีอายุแล้ว
ใช่ เอ่อ ค่ะส่วนมากเนี่ยเราจะมักไม่ค่อยเจอตั้งแต่กำเนิดเราจะเจอในช่วงที่เขาวัยรุ่นแล้ว
อืม อ๋อครับ
นะคะแล้วก็อายุที่มากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งเนี่ยการที่เราเห็นจุดด่างตามผิวหนังเนี่ยค่ะสิ่งแรกที่ต้องดูเลยก็คือสังเกตลักษณะนะคะว่าเป็นแค่ผิวที่ด่างเฉยๆเป็นสีผิวที่ไม่เท่ากันหรือว่ามีลักษณะ
ครับ
ที่บ่งบอกในเรื่องของการติดเชื้อเช่นกลากเกลื้อน
อืม อืมครับ
บางครั้งก็เห็นเป็นสีขาวได้นะคะอย่างเด็กๆเวลาเราไปโรงเรียนเคยล้อเพื่อนไหมคะที่แบบเอ๊ะเป็นผื่นน้ำเป็นผื่นขาวๆที่หน้ามีขนมีขุยๆอย่างเงี้ยค่ะเนาะนั่นคือเป็นกลากเป็นเกลื้อน
ครับ อ๋อ ครับๆอ๋อ
นะคะคืออันแรกเลยคือไม่เหมือนกันต้องแยกโรคก่อนว่าเอ๊ะไม่ใช่โรคอะไรที่เป็นเรื่องของโรคของการอักเสบทางผิวหนังหรือเปล่า
นะครับซึ่งไม่เหมือนกัน ครับ อืม ครับอย่างนี้ถ้าพูดถึงเรื่องของอาการเนี่ยอาจารย์ฮะที่จะแยกให้มันเห็นชัดๆเลยว่าโรคด่างขาวเนี่ยเมื่อเป็นแล้วลักษณะอาการเป็นอย่างไรรวมไปถึงการดำเนินของตัวโรคแล้วมันเดินไปในทิศทางไหนยังไงฮะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ ค่ะคืออันแรกเนี่ยก็คือต้องเป็นสีที่ผิดปกติ
ครับ
โดยที่ไม่ได้มีอาการอื่นร่วมด้วยไม่ได้มีคันไม่ได้มีปวดบวมแดงร้อนใดๆที่บ่งบอกในเรื่องของการติดเชื้อ
อืม ครับ
นะคะอันที่2ก็คือลักษณะคือจะขอบเขตค่อนข้างชัดนะคะแล้วก็อย่างที่เมื่อกี้พูดไปก็คือในตำแหน่งที่เป็นเนี่ยค่ะก็คือจะเป็นบริเวณใบหน้า
ครับ ครับ
ข้อพับแขนขาหรือว่าเยื่อบุช่องปาก
อืม
นะคะที่เราต้องสังเกตเพราะฉะนั้นพอเมื่อไรก็ตามที่เห็นอย่างในภาพเนี่ยนะคะของคุณนางแบบใช่เห็นไหมคะบริเวณรอบปากบริเวณจมูกนะคะบริเวณตาตอนเด็กๆเนี่ยไม่เป็นเลย
ครับ อย่างน้องวินนี่เนี่ยนะครับ ครับหัวตาเนี่ยนะครับครับ
นะคะตอนเด็กๆดูปกติเลยแล้วพอเขาโตขึ้นเนี่ยอาการตรงนี้ก็จะชัดขึ้น
อ๋อ
พออายุมากขึ้นอาจจะเป็นมากขึ้นหรือว่าโรคอาจจะหยุดการเจริญเติบโตแค่นี้ก็ได้ที่เห็นไหมคะตรงหัวเข่าเนี่ยค่ะก็คือบริเวณข้อพับที่มีการเคลื่อนไหวก็จะมีสีที่ผิดปกติได้
ครับ อืม อ้าวอาจารย์อย่างงี้แสดงว่าการพยากรณ์โรคเองหรือว่าวิธีที่เราจะ ดูหรือว่าคาดการณ์ว่ามันจะหยุดเจริญเติบโตหรือว่ามันจะขยายออกไปเรื่อยๆอันนี้บอกไม่ได้อีกเหมือนกัน
บอกไม่ได้ชัดเจน 100% นะคะก็คือต้องใช้สังเกตเอาการรักษาเนี่ย
โอ้โฮเซ็งเลยนะครับ อืม
คือไม่มีการรักษาใดที่เป็นการรักษาที่สามารถรักษาให้หายขาดได้
ครับ
นะคะถ้าสมมุติว่าเป็นไม่เยอะก็เราก็อาจจะใช้การตกแต่งเรียกว่าแต่งหน้านะคะใช้รองพื้น
อ๋อ ครับ ในการปิดนะครับครับ
ใช้คอนซีลเลอร์นะคะที่ปิดในบริเวณที่เราสามารถปกปิดได้นะคะหรือัว่าใส่เสื้อผ้าที่ปกปิดได้นะคะ
อืม คร บๆ อืม
กรณีที่เป็นเยอะนะคะก็อาจจะมีในเรื่องของการใช้ยาบางชนิดเช่นพวกกลุ่มของสเตียรอยด์นะคะหรือว่าใช้พวกแสงอุลตราไวโอเลตแสง
อืมครับ
UV เนี่ยค่ะในการรักษาเพื่ออาจจะกระตุ้นให้เซลล์เม็ดผิวเนี่ยที่ทำงานได้ไม่ดีทำงานได้ไม่เต็มที่ให้มันทำงานได้เต็มที่มากขึ้น
อืมครับ อืม ครับ กลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่ง
กลับมาทำงานได้นะคะ
อาจารย์แล้วการตรวจวินิจฉัยหรือว่าในกรณีที่เราสงสัยแต่บอกไม่ได้นะครับว่าลักษณะที่เป็นสีที่มันเปลี่ยนไปแบบนี้ตกลงเป็นโรคด่างขาวหรือว่าเป็นโรคอื่นกันแน่ถ้ามาหาคุณหมอการตรวจนี่คุณหมอตรวจกันยังไงครับ
คุณหมอดูจากหน้าตาเลยค่ะคุณหมอต้อง
อืม
แยกโรคที่เป็นเรื่องของกลากเกลื้อนการติดเชื้อออกไปก่อนจากการดูนะคะถ้าคุณหมอสงสัยไม่แน่ใจคุณหมออาจจะมีการขูดชิ้นเนื้อหรือว่ามีการตัดชิ้นเนื้อไปตรวจ
ครับ ครับ
เพื่อที่จะได้บอกการทำงานของเซลล์เม็ดสีว่าปกติไม่ปกติหรือว่ายังไงก็ตามค่ะ
ครับพูดถึงเรื่องของการรักษากลับไปอีกครั้งหนึ่งเมื่อสักครู่นี้อาจารย์บอกว่าจริงๆสามารถทำได้หลากหลายวิธีใช่ไหมครับอาจารย์ทั้งเรื่องของการ
ค่ะ ค่ะ
รับประทานยารวมไปถึงการใช้แสงหรือว่ารังสีในการรักษาเหรออาจารย์
ใช่ ใช้แสงรังสีใช่ค่ะเป็นคุณหมอแต่ก็เป็นคุณหมอโรคผิวหนัง
อ๋อ
นะคะที่ช่วยดูให้นะคะจะเป็นแสง UV
ครับ
ที่ ฉายเข้าไปแล้วเหมือนการช่วยกระตุ้นทำให้เซลล์เม็ดสีเนี่ยทำงานได้ดีขึ้น
อืม ครับ
นะคะอาจจะมีการใช้ร่วมกับการทายาบางตัวหรือมีการกินยาบางตัว
ครับ
ร่วมด้วยค่ะ
อาจารย์ความเป็นไปได้ที่อย่างในกรณีนี้เนี่ยนะครับทำให้สีผิวกลับมาได้เป็นเหมือนเดิม100%อันนี้มีความเป็นไปได้
อันนี้ตอบยาก
ครับ
แล้วแต่บุคคลเลยบางคนอาจจะกลับเข้ามาใกล้เคียงสีใกล้เคียงกับปกติ
อืม ครับ
บางทีอาจจะไม่ได้กลับเข้ามาใกล้เคียงกับสีปกติก็ต้องอาจจะใช้ในเรื่องของการแต่งหน้าการใช้เมคอัพเข้าช่วยอะค่ะในการปกปิด
อืม ครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังยืนยันว่าโรคนี้เองเนี่ยควบคุมตัวอาการค่อนข้างยากแล้วก็รักษาให้กลับไปเป็น100%เหมือนก่อนหน้านี้คือมีสีผิวปกติ100%อาจจะลำบาก
ค่ะ อาจจะลำบาก นิดนึงแต่ต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่โรคติดต่อเลยนะคะเพราะฉะนั้นอย่าไปรังเกียจอย่าไปล้อเพื่อนอย่าไป
ครับครับ อืม ครับ
บอกว่าเธอเป็นโรคติดต่อเลยนี่คือไม่ใช่เลยค่ะเป็นโรคที่ไม่ใช่โรคติดต่อเลยแต่เพียงแต่ว่าอาจจะมีลักษณะที่เห็นแล้วทำให้เรารู้สึกว่าเอ๊ะเขาเป็นอะไรหรือเปล่า
ครับ
นะคะ
อย่างในกรณีที่เป็นแล้วเนี่ยอาจารย์ครับเราถึงแม้ว่าเราจะไม่สามารถรักษาให้กลับไปเป็นเหมือนเดิมได้ 100% เนี่ยนะครับแต่ว่าการดูแลตัวเองหรือว่าการที่จะทำให้ตัวโรคเองเนี่ยไม่ขยายหรือว่าอย่างน้อยๆตัวด่างขาวเองเนี่ยนะฮะไม่ขยายวงกว้างมากขึ้นอันนี้เราสามารถทำได้ไหมอาจารย์
อืม อืมก็คือหลักการง่ายๆเลยนะคะไอ้ตัวเซลล์เม็ดสีที่เสียไปแล้วเนี่ยบางครั้งจริงๆเนี่ยก็คือสุขภาพดีมาจากภายในเนาะคุณเต๋อเนาะการกินอาหารที่ครบ5หมู่การออกกำลังกายการควบคุมโรคประจำตัวใดๆเนี่ยค่ะก็คือทำให้สุขภาพร่างกายของเราแข็งแรงสุขภาพจิตที่ดี
ครับ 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 อืม ครับ
นะคะการดำเนินโรคก็อาจจะช้าลงได้
อืม
ค่ะ
เพราะความเครียดนี่บางทีก็อาจจะ
เพราะความเครียดก็อาจจะมีผล
นำมาซึ่งหลายโรคอาจจะไม่ใช่โรคทางใจอย่างเดียวทางกายด้วยก็เช่นกันนะฮะก็ต้องดูน้องวินนี่เป็นตัวอย่างนะครับที่เธอ่บอกว่า
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ ใช
เรื่องนี้เป็นเรื่องของทัศนคติล้วนๆนะฮะ
ใช่ เธอสวยจากภายในมากเลยนะคะ
นั่นสิครับ
เวลาเธอถ่ายรูปออกมาเธอยิ้มเธออะไรนี่เธอสวยมากเลยอะค่ะสดชื่น
แล้วก็มีความเป็นเอกลักษณ์สูง
ใช่
นะฮะเพราะว่าจะหานางแบบที่มีลักษณะสีผิวแบบเหมือนเธอนี่ก็คงไม่มีแล้วนะฮะอาจจะมีน้อง่วินนี่คนเดียวด้วยนะครับก็เป็นเรื่องราวที่วันนี้เรานำมาฝากกันถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องราวที่หลายๆคนมองว่าเอ๊ะเป็นเรื่องของโรคหรือว่าเป็นจุดด้อยแต่ว่าก็เห็นนะฮะมีอีกหนึ่งตัวอย่างที่นำมาเป็นจุดเด่นในชีวิตได้นะครับมาต่อกันที่อีกหนึ่งเรื่องราวครับตอนนี้
ค่ะ ใช ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
แหมฟุตบอลยูโรเพิ่งจบไปนะครับควันหลงนี่ยังมีอยู่นะครับแต่ว่าควันหลงในเรื่องนี้อาจจะไม่ใช่เรื่องของฟุตบอลแต่อย่างใดที่วันนี้เรานำมาฝากกันแต่ว่าเป็นเรื่องของหนี้พนันที่ไม่ได้จบลงไปพร้อมกับการแข่งขันฟุตบอลยูโรนะครับในปีนี้
อืมค่ะ
2016 นะครับด้วยชัยชนะของทีมโปรตุเกสอย่างที่หลายๆคนได้ทราบกันไปนะครับเห็นบอกว่าจริงๆแล้วมีการเล่นการพนันบอลเพิ่มขึ้นนะครับถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยการแข่งขันของฤดูกาลนี้จะจบไปเรื่องราวของการพนันจะดำเนินต่อไปอย่างไรเนี่ยนะครับไปติดตามการรายงานพิเศษจากคุณฟ้าใสปล้องเกิดผู้สื่อข่าวจาก
อืมค่ะ อืม
Rama Channel ครับ
แม้ว่าการแข่งขันฟุตบอลยูโร 2016 จะจบลงไปแล้วนะคะ แต่ผลจากการแข่งขันครั้งนี้อาจจะยังมีบางอย่างที่ยังไม่จบลงไปด้วย นั่นคือหนี้จากการพนันฟุตบอลค่ะ ที่นักพนันบอลจะต้องหามาคืนให้กับเจ้าหนี้ จนอาจนำไปสู่การก่อคดีอาชญากรรม หรือการกระทำที่ผิดกฎหมาย ในความเป็นจริงแล้วนะคะ การพนันฟุตบอลนั้นไม่ได้มีเพียงแค่ในช่วงยูโรเท่านั้น แต่มีตลอดทั้งปี จนกลายเป็นปัญหาเรื้อรังของประเทศไทยมาอย่างยาวนาน และเยาวชนก็เป็นกลุ่มเสี่ยงที่จะเข้าไปสู่วงจรการพนันมากที่สุด จากการสำรวจความคิดเห็นเด็กและเยาวชนภายในสถานพินิจและคุ้มครองเด็กช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา 1,375 ตัวอย่างพบว่า 42% เคยมีประสบการณ์เล่นพนันทายผลฟุตบอลในเทศกาลฟุตบอลยูโร ฟุตบอลโลกและฟุตบอลลีกต่างๆวงเงินพนันต่อครั้งส่วนใหญ่อยู่ที่ 100-500 บาท เกือบครึ่งคือ 44% เล่นทุกวันที่มีการแข่งขัน และยังพบว่าส่วนหนึ่ง 14% เคยกู้ยืมเงินมาเล่นพนันฟุตบอล สิ่งที่น่ากังวลคือเด็กและเยาวชนกว่า 60% มองว่าการเล่นการพนันฟุตบอลไม่เป็นปัญหาของสังคม เนื่องจากการเล่นพนันฟุตบอลสามารถเข้าถึงได้ง่ายไม่ว่าจะเป็นการเล่นพนันผ่านโต๊ะพนันผ่านเว็บไซต์ทำให้เยาวชนเข้าถึงการพนันได้ง่ายขึ้น ส่วนปัญหาจากการเล่นพนันคือเสียทรัพย์สินเงินทองเป็นหนี้เครียดเสียการเรียนและถูกจับดำเนินคดีนอกจากนี้ยังพบว่าเงินที่เด็กนำมาเล่นพนันในครั้งแรกๆคือเงินค่าขนมที่ได้มาจากพ่อแม่
ส่วนใหญ่จะเป็นเงินเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราอยากได้ในสิ่งที่แบบ เหมือนคนอื่นเขาได้เหมือนการอิจฉาที่คนอื่นเขามีเราก็อยากมีแต่ด้วยนิติภาวะที่เรายังไม่ทำงาน เราก็เลยหันเข้ามาอยู่ในวงจรนี้
การพนันอันแรกที่เล่นเนี่ยคือเล่นอะไร
ไพ่กับสนุก ที่รู้จักครั้งแรกเลย เพราะว่ามันอยู่ใกล้บ้านแล้วก็อยู่ในชุมชนด้วยเป็นแสนครับ ติดพนันบอลถึงขนาดเป็นแสน เป็นแสนนี่คือเป็นผู้เล่นนะครับ ไม่ใช่เจ้าของโต๊ะ ก็จากเด็กเดินโพยอ่ะ จากเด็กเดินโพยกลายมาเป็นเจ้าของโต๊ะ แล้วก็กลายมาเป็นผู้เล่น มันจะวนเวียนกันอยู่อย่างนี้ครับมันไม่มีที่สิ้นสุดไม่มีจุดจบติดคุกเป็นหนี้เสียอิสรภาพ ใช้ชีวิตวัยรุ่นข้างในในสถานพินิจในเรือนจำในศูนย์ฝึก ออกมาก็เป็นผู้ใหญ่แล้วต้องมาเริ่มชีวิตใหม่ต้องมาเริ่มต้นใหม่ต้องมาทำงานคือนับหนึ่งใหม่ครับมันเสียเวลาไปกับ สิ่งที่เราทำผิดตอนที่เราไม่คิดมันเสียเวลาไปเยอะเสียเวลาไปตั้ง 6-7 ปีครับไม่ครับไม่ตั้งแต่พ้นโทษมาก็คือไม่เลย คือตั้งแต่เอาง่ายๆตั้งแต่โดนจับเนี่ยคือ ก็คิดทบทวนตลอดว่าออกไปไงก็จะเล่นแต่พอเอาความเป็นจริงแล้วนะพอได้มาอยู่บ้านกาญจนาเนี่ยมันก็ทำให้เราคิดว่า ไม่อะมันคือเวลามันมากขึ้นด้วยแล้วขบวนการด้วยมันก็เลยทำให้เราคิดอยู่ในนั้นตลอดว่าออกมาแล้วไงเราก็ไม่เล่น
เมื่อมีเด็กและเยาวชนเดินเข้าสู่วงจรของการพนัน การให้คำปรึกษาและการเยียวยาเป็นเรื่องที่สำคัญ ทางด้านจิตใจ หนี้สิน และการให้คำปรึกษาสำหรับผู้ที่ต้องการเลิกเล่นการพนัน รวมไปถึงการออกกฎหมายควบคุมการพนันที่ชัดเจนและแข็งแรง แต่ในปัจจุบันพบว่าสายด่วนสำหรับปรึกษาการเลิกเล่นการพนันนั้นยังมีอยู่น้อยมาก
อันนี้คงต้องทำในหลาย ๆ ด้านนะครับ หนึ่งเองเนี่ยนะครับ ก็คงไม่พ้นว่าสถาบันครอบครัวนะครับแต่ว่าการไปโยนภาระให้ครอบครัวโดยไม่มี อะไรไปช่วยครอบครัวเลยนี่คงเป็นความหวังที่ยากนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของ การผลิตองค์ความรู้การผลิตคู่มือการผลิตสื่อรณรงค์ทั้งหลายนะครับที่เป็นตัวช่วยให้กับครอบครัวนี้น่าจะเป็นตัวที่พอช่วยได้บ้างนะครับทั้งก็เช่นเดียวกับเรื่องของการสอนให้ครอบครัวสามารถจะมีความรู้ที่จะสอนลูกเรื่องเพศได้คุยกับเรื่องลูกคุยกับลูกเรื่องเพศได้นี่ก็คงเป็นลักษณะคล้ายๆกันด้านที่2มันคงต้องมีเรื่องของหลักสูตรการเรียนรู้ในระบบการศึกษาละครับนะครับซึ่งจริงๆอันนี้ของต่างประเทศทำไว้มากพอสมควรนะครับเราก็น่าจะต้องไปพัฒนา องค์ความรู้พวกนี้เพื่อพัฒนาเป็นหลักสูตรนะครับเพื่อส่งต่อให้โรงเรียนนะครับให้โรงเรียนสามารถที่จะมีชั่วโมงกิจกรรมก็ตามหรือชั่วโมงวิชาการที่สามารถที่จะสร้างกระบวนการเรียนรู้กับเด็กนะครับให้เข้าใจเรื่องของการพนันมากขึ้นนะครับช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเรามีโอกาสได้คุยกับ ตัวแทนที่มาจากองค์กรสื่อนะครับก็คงจะมีการเข้าไปพูดคุยเพื่อแลกเปลี่ยนสถานการณ์เรื่องของการพนันกับ พี่ๆที่ทำงานอยู่ในวงการสื่อนะครับเพื่อให้เห็นความเห็นตัวสถานการณ์ร่วมกันนะครับว่าสถานการณ์ของการพนันเด็กในเด็กเยาวชนณขณะนี้เป็นยังไงนะครับแล้วทางองค์กรวิชาชีพสื่อจะสามารถช่วยอะไรกันได้บ้างอันนี้น่าจะเป็นระดับที่1นะครับ อีกอันหนึ่งที่เราจะเดินหน้าเข้าไปหาคือเรา จะเดินหน้าไปหาทางสปท.ครับทางสภานะฮะขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศนะครับเพื่อให้สปท.เนี่ยเป็นเจ้าภาพนะครับในการจัดพูดคุยนะครับเพื่อแสวงหาเจ้าภาพหลักที่จะมารับผิดชอบเรื่องของการพนันต่อไปนะครับ
การที่จะแก้ปัญหาเยาวชนติดพนันได้จะต้องได้รับความร่วมมือจากหลายฝ่ายโดยเฉพาะความจริงจังในการปราบปรามการพนันของภาครัฐเจ้าหน้าที่ตำรวจและผู้ที่เกี่ยวข้อง และยกระดับการแก้ปัญหาการพนันเป็นวาระที่เปิดเผยและต้องได้รับการแก้ปัญหาอย่างเร่งด่วน การให้ความรู้แก่เยาวชนโดยสถานศึกษาชุมชนและที่สำคัญคือครอบครัวที่ต้องสังเกตพฤติกรรมของบุตรหลาน และทำให้เด็กเข้าใจว่าการพนันเป็นสิ่งที่ไม่ดีเป็นสิ่งผิดกฎหมายเพื่อเป็นการวางรากฐานให้เด็กไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการพนันตั้งแต่ยังเล็ก
ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นนะฮะอาจารย์ที่เราก็หยิบยกขึ้นมาพูดคุยกันอยู่บ่อยๆเรื่องของการเสพติดโดยพฤติกรรมแบบนี้
ใช่ค่ะ อืม
ใช่ไหมฮะอาจารย์
ไม่ดีเลยนะคะคือดูบอลดูให้สนุกน่าจะดีกว่าที่จะเอามาเรื่องของการพนันขันต่อเพราะว่าเวลาพนันแล้วเนี่ยได้เงินเราก็คงดีใจเนาะแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราต้องเสียเงินเนี่ยค่ะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วเราไม่มีจ่ายเนี่ย
อืม
ลำบาก
เรื่องใหญ่มาก
เรื่องใหญ่มากพ่อแม่ญาติพี่น้อง
นะฮะ
สิ่งของที่มีอยู่รอบตัวอาจจะหายไปในแวบเดียว
ครับ เป็นหนี้ที่เกิดขึ้นมาโดยที่สิ่งที่ได้กลับมาอาจจะเป็นเพียงแค่ความสะใจเล็กๆน้อยๆนะค่รับ
นะคะ ไม่เออ ใช ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมฮะนี่ก็คือ2ข่าวที่วันนี้นำมาฝากกันใน Rama Update ช่วงนี้ไปชมสรุปข่าว Rama Update รอบวันนะครับวันนี้ Big Story นี่มีเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับที่เกี่ยวข้องกับสมาธิมาฝากคุณผู้ชมกันนะครับกับการสร้างเสริมสุขภาพทางวัฒนธรรมด้วยสมาธิ SKT อยากจะรู้ว่าเป็นอย่างไรเดี๋ยวกลับมาติดตามกันช่วงหน้าครับ
ความคืบหน้ากรณีโรงเรียนอนุบาลขอนแก่นประกาศหยุดการเรียนการสอนนักเรียนตั้งแต่อนุบาล 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 เป็นเวลา 3 วัน หลังพบนักเรียนป่วยเป็นโรคมือเท้าปาก ล่าสุดเจ้าหน้าที่ ครู นักการภารโรงได้เร่งทำความสะอาดบริเวณห้องเรียน ของเล่น อุปกรณ์การเรียนการสอน พื้นห้องเรียน และสนามเด็กเล่นของนักเรียนชั้นอนุบาล 1 อนุบาล 2 และชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 และปีที่ 2ศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดนครสวรรค์ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการโครงการบำบัดฟื้นฟูสมรรถภาพผู้เสพยาเสพติดศูนย์ขวัญแผ่นดินจังหวัดนครสวรรค์การดำเนินการอบรมเน้นการพัฒนาทางด้านร่างกายจิตใจและสังคมเพื่อให้ผู้เข้าร่วมการอบรมได้มีความตระหนักจิตสำนึกและทักษะชีวิตที่ดีในการที่จะประพฤติปฏิบัติตนเป็นคนดีกลับไปสู่สังคมและครอบครัวได้อย่างมีความสุขโดยได้คัดเลือกผู้ติดยาเสพติดทั้ง 15 อำเภอ รวม 200 คน เข้ารับการอบรมจำนวน 12 วัน ทั้งนี้เพื่อเป็นการคืนคนดีสู่สังคมต่อไป